วันที่ ห้า แล้วนะคะ ในช่วงคิดถึงคุณจังกับน้องอาร์ The Star สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าเราจะไปคุยถึงอัลบั้มล่าสุดนะคะ
สวัสดีครับ
Gift the Finger Style โอ้โหชื่อเท่มากเลย
ครับ
Finger Style เนี่ย
ครับ
เป็น finger แบบไหนฮะ
คือ
คือเครื่องดนตรีมันต้องใช้ finger หมดเลยอะ
คำว่า <laughs> กีตาร์ตัวเดียวพี่ จะเป็นกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็การเล่นแบบ
อ๋อเหรอ
finger style คือเป็นการจับทั้งเมโลดี้แล้วก็คอร์ดในกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็เล่นใช่ไปพร้อมๆกัน
อืมอ๋อเหรอ
คือว่ามือกีตาร์ของเราเก่งระดับเทพมาก
ก็แสดงว่าเออเน้นมือกีตาร์ถูกป่ะ แล้วก็เน้นนักร้อง
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วอย่างนี้มือกีตาร์คนเดียวในหนึ่งอัลบั้มหรือมือกีตาร์หลายคน
no กีตาร์แบบว่าหลายคนมาก
เหรอ เออเก๋ฮะ
กีตาร์เก้าคนเก้าชีวิตใช่
กีตาร์เก้าคน
แล้วแต่ละคนโอ้โห
แล้ว แล้วเพลงกี่เพลงในอัลบั้มนั้น
สิบสองเพลงครับ
อืมกีตาร์เก้าคนอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่น
พี่เปิ้ลมาริสาครับ
อ๋อเล่นกี่เพลงของอาร้องกี่เพลง
ของอาร้องสองเพลง คือจะมีศิลปินทั้งหกคนคนละสองเพลงอยู่แล้ว
คือ หกคนบอกบอกได้หรือยังคะว่ามีใครบ้าง
ใช่ ได้ครับ มีอาร์มีเตชินมี
เตชิน
อีฟ มีซิต้า
อีฟ อีฟอีฟลูกพี่ต้อยเหรออ๋อน้องอีฟอ่ะ
อีฟ ใช่ครับ ซิต้า
ซีต้า
พี่โรสลินทิพย์
อืม
แพรว
อ๋อเอาผู้ชายกี่คนเองสองคนเองน้องนั้นผู้หญิงหมดเลย
สองคน ถูกครับ
อ่าแล้วก็ร้องคนละสองเพลง เป็นอัลบั้มพิเศษนะถือว่าเป็นอัลบั้มพิเศษ
ใช่ อัลบั้มพิเศษใช่จะเป็นการหยิบเพลงเก่าๆ ที่แบบว่าไม่ไม่ได้ฟังตั้งตั้งนานแล้ว
อืม
เป็นเพลงที่แบบดังในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออหยิบมา
อืม
arrange ใหม่ร้องใหม่ในสไตล์ fingerstyle
อืม อืม
ครับ
แล้วอย่างอาร้องเพลงอะไรของใครคะ
ก้อนหินกับนาฬิกา
ก้อนหินกับนาฬิกาแน่นอนของพี่เบิร์ดอ่า
ของพี่เบิร์ดธงชัยครับแล้วก็ได้อย่างเสียอย่าง
ของพี่ป้อมอัศนีอืมอ๋อแล้วมาร้องสไตล์แบบว่าเป็นเป็นแบบแบบสไตล์กีตาร์ตัวเดียว
พี่ป้อมอัศนีวสันต์ครับ ใช่ถ้า
มันเชิงอะคูสติกไหมหรือว่าเป็น
เอ่อมันยิ่งกว่าอะคูสติกอีก เพราะว่าอะคูสติกมันจะเป็นการกีตาร์โปร่งคอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
อ่าแต่อันนี้มันแบบว่า fingerstyle มันจะทั้งคอร์ดทั้งเมโลดี้อยู่ในกีตาร์ตัวเดียว
อืม อ่า
แล้วก็เล่นไปพร้อมๆกับอ่าอารมณ์ของของกีตาร์อารมณ์ของมือกีตาร์แล้วนักร้องเนี่ยต้องคล้อยตาม
อืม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 ใครเป็นคนคิดคอนเซปต์อะ
ครับ พี่อู๋ครับ
พี่อู๋แมคอินทอชเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอเป็นคนคิดคอนเซปต์นี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วแล้วเขาที่มาของคอนเซปต์มันเป็นยังไงฮะทำไมทำไมเขาถึงอยากทำมาเป็นชุดนี้
ทำไมถึงอยากจริงๆจริงๆพี่อู๋เขารู้จักกับมือกีตาร์
หรือเขาอยากได้แนวใหม่ๆ อ๋อใช่สิเขาเป็นนักดนตรีอยู่แล้วอ่า
เยอะมากอยู่แล้ว ใช่แล้วคราวนี้เขาก็
อืม
ชวนเพื่อนๆมาทำโปรเจกต์จริง ๆแล้วอัลบั้มนี้จะเป็นแบบว่าจะมีกีตาร์อย่างเดียว
อืม อืม
จะมี
ตอนแรกยังไม่มีร้อง
กีตาร์ยังไม่มีนักร้องใช่
อ๋อ
แล้วคราวนี้เนี่ย
จะทำให้คล้ายเป็นแบบว่าเสียงบรรเลงเป็นกีตาร์เพราะๆบรรเลงอย่างนั้นน่ะเหรอ่
ใช ใช่แล้วคราวนี้
อืม
อ่าก็เลยมีคนบอกเฮ้ยอีฟลองร้อง
อ๋ออีฟก่อน
อ่าก็เลยลองร้องก็เลยเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันน่าน่าจะมีคนร้องด้วยอะไรเงี้ย
ออ
ก็เลย
อ๋อก็เลยเลือกอ่า
หานักร้องมา เยอะแยะมากมายเลยครับแล้วซึ่งผมก็ได้มา
ได้เป็นอื
แจมด้วย
ม อ่าถือว่าถือว่าแตกต่างจากที่เคยทำมาเพราะว่าที่เคย้ทำเป็นแบบแนวแนวป๊อปแนวร็อก
โอ ย มาก
เออแตกต่างยังไงคะ
<laughs> มากคือแนวป๊อปแนวร็อกที่อาร้องเนี่ยมันจะเป็นทุกเพลงเลยมันจะเป็นอารมณ์ถ้าเกิด เศร้าก็เศร้าไปเลย
อืม
พุ่งก็พุ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบว่าต้องต้องตามอารมณ์มือกีตาร์นึกออกไหมฮะ
อืม
มือกีตาร์ส่งมายังไงเราก็ต้องร้องอย่างนั้นมือกีตาร์เขาอาจจะไปเล่นแบบชิลๆอาจจะเศร้าๆเหงาๆยิ้มยิ้มชิลๆปกติขำๆเราก็ต้องร้องแบบนั้น
อืม เออก็น่าสนใจนะอืม
อารมณ์แบบนั้นคือแบบว่า เพลงมันก็เศร้าแหละแต่ว่าให้เราเศร้าข้างในแบบยิ้มๆซึ่งมันยากมากแล้วก็แล้วก็ร้องไปชิลๆร้องแบบว่าคล้ายๆกับ
อืมอืม อืม
อ่าเพื่อนๆเล่นกีตาร์กันในวงแล้วก็ นั่งเล่นกันตามสบายใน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 
อ่าบรรยากาศสบาย
อ่าฮะในในตามชายหาดตามระเบียงห้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ๆอืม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 
อืมเราลุกเอื้อนลุกอะไรไม่มีเลยนะ
เหรอ
ตัดออกมาเลยลูกแบบว่า อาร์ แอนด์ บี ลูกแบบว่า อื้อหือไม่มีร้องไปตรงๆไม่มีเลยไม่มีเลยครับไม่มีเลย
แอดลง ad-lib อะไรที่เราเข้าไปไม่มีอ๋อ อ้าวแล้วเวลาร้องในห้องอัดนี่ร้องแยกชิ้นหรือว่าร้องไปพร้อมๆกัน
ไม่ครับอ่ากีตาร์มาก่อน
อ๋อ
แล้วเราก็มาตามมือกีตาร์เขาอีกทีหนึง
อ๋อ
ครับ
อัดนานไหมอัดยุ่งยากกว่าอัดปกติธรรมดาไหม
อ่าจริงๆแล้วอันนี้ถ้าเกิดอัดนำจะช้ำแต่ว่า จริงๆมันไม่ยากหรอกถ้าเกิดใช่
เขาอยากได้แบบ feel feel แบบ feel ธรรมชาตินะ
feel สบายสบายธรรมชาติถ้าเกิดทำการบ้านเยอะก็จะกลายเป็นเครียดแหละ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันถ้าเกิดเราเข้าใจในห้องอัดเลยปุ๊บเราเราทำได้เลย ครับมันมันจะยากก็ว่ายากจะง่ายก็
อืม
ก็ง่ายอะ
อื
<laughs> ยังไงก็ไม่รู้
มอืม อืมอืม
ครับแต่ว่า
ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานตลอดเลยนะ
ก็ก็มีวันพักบ้าง
มีวันพักบ้าง
<laughs> ครับ
อะไรอย่างวันพักวันสบายๆอาทำอะไรคะ
ฟิตเนสครับ
อ่าต้องเข้าเลยใช่ไหมเตรียมละครเวทีแล้วใช่ไหม
ฟิตเนส ต้องเข้าเลย ครับ
อืมทำอะไรบ้าง
แต่
ฟิตเนสทำอะไร
แล้วก็เล่น
อ๋อเล่นอย่างเดียวเลยแล้วมีเล่นกีฬาอย่างอื่นไหมที่ผู้ชายเขาเล่นกันว่ายน้ำวิ่งขี่จักรยานอะไรทำ
อ่าเล่นเล่น อ่า วิ่งวิ่งมีครับวิ่งวิ่งก็ต้องเล่นหลังจากฟิตเนสแล้วก็ อ่าแต่ก่อนเล่นบาส
อืม
ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาไปเล่นแล้ว ก็เลยฟิตเนสอย่างเดียว ครับ
อืมค่ะแล้วมีของสะสมอะไรเป็นพิเศษไหม
รองเท้าครับ
รองเท้าเหรออ้าวทำไมถึงชอบรองเท้าอะคะ
เพราะว่าอ่า ไม่รู้
<laughs>
<laughs> คือผมชอบนักบาสคนหนึ่งไมเคิลจอร์แดน
อ๋อไมเคิลจอร์แดน
แต่ก่อนแล้วก็เขามีรุ่นไมเคิลจอร์แดนจอร์แดนวัน
เออใช่ใช่มีเออมี
อันนี้ก็ใส่เสื้อมาอยู่
เออเออเออ
จอจอแดนหนึ่งคือคือชอบรุ่นนี้มากแล้วก็สะสมแค่จอแดนหนึ่ง
อืม
อย่างเดียวตอนนี้มีประมาณห้าสิบกว่าคู่แล้วที่บ้าน
อ๋อเหรอ
ครับรุ่นรุ่นที่
อ๋อ
สมมุติในเมืองไทยไม่มีขายแล้วก็ดันด้นสั่งเพื่อนซื้อมาจากเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อ อืมอืมก็คือสะสมรองเท้าเป็นพิเศษ
ใช่
และแล้วชอบทำอะไรที่มันพิเศษพิเศษอีกดูหนังฟังเพลง
อ่า
ดูคอนเสิร์ตทำอะไรบ้าง
ฟังเพลงครับชอบฟังเพลงชอบวิ่งแล้วฟังเพลงไปด้วย
ฟังเพลง อืม อืมอืมอืมก็ได้อารมณ์ดีนะสนุกสนานอืม
ครับ ได้อารมณ์ครับเพลินๆดี
แล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงนะคะ
น่า
อ่า
เข้าประเด็นนะ
คุยมาคุยกับเปิ้ลหน่อยสิเปิ้ล
<laughs>
เนี่ยนี่เปิ้ลนะ
โอเคครับก็โอเคโอเค
<laughs> หัวใจโอเคแล้ว
โอเคครับ
อ่าเอ้ยเขาแซวกันมีสาวๆเยอะจริงป่ะ
ไม่จริง
เหรอคนเดียวพอนะ
ไม่จริงคนเดียวคนเดียว
เออคนเดียวก็พอละโอ้ใช่ป่ะ
ครับ
ทีละคนค่อยเป็นค่อยไป
<laughs> คนเดียว
อ่าแล้วโปรเจกต์โปรเจกต์ที่อยากทำเป็นพิเศษหรือโปรเจกต์อื่นๆที่กำลังจะตามมาเปิดเผยได้ยังครับมีอะไรบ้าง
<laughs> ละครเรื่อง ค่าของคนที่ผ่านมา
อ๋อค่าของคน
ค่าของคนใช่เล่นช่องเจ็ด
ป้องกับป้องกับนุ่นวรนุช
ป้องกับพี่พี่ป้องกับพี่นุ่น
อืมแล้วเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เล่นพี่ชายพี่นุ่นครับ
อ๋อ
จริงๆเป็นรุ่นน้องนะรุ่นน้องพี่นุ่นแต่แต่ว่าเล่นเป็นพี่ชาย
โอเค เป็นเอ้ยเป็นน้องนุ่นเหรอ
เป็นพี่อ่ะอ่ะเป็นรุ่นน้องนะ
ไม่ใช่เขาเป็นรุ่นน้องสิแล้วเล่นเป็นพี่นุ่นเหรอเขาให้เล่นเป็นพี่นุ่นเหรอ
ใช่ ครับ
งงว่ะ
หน้าแก่
อ่าแล้วมีอะไรอีก
<laughs> มีอีกแน่นอนครับ
อืมละครเวทีเพราะว่าละครเวทีประสบความสำเร็จมากนะมีการต่อรกต่อรอบอะไรด้วยใช่ไหม
<laughs> ละครเวทีครับ ใช่ครับ
อ่า
ทั้งหมดประมาณห้าสิบรอบ
โอ้
เตะ
ตอนนี้แบบฟิตพร้อมแล้วสิละครเวที
ก็ฟิตมาเรื่อยๆฟิตมาตลอด
ฟิตพร้อมแล้วอืม
ครับพร้อมใช้งานเลย
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงเพราะๆแนวแบบสบายๆชิลๆได้อารมณ์ก็ต้อง
<laughs> อือฮึ
Give the Finger Style อ่าโอเคค่ะ
ครับผม หาซื้อได้แล้วครับตอนนี้
อ่าวันนี้ขอบคุณอามากเลยอ่ะเราก็มี โรซาโรซา
ขอบคุณครับ
โรซาโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ